วิดีโอฝึกอบรมอันนี้มีขอบเขตเนื้อหารวมทั้งหมด สิบเจ็ด เรื่องเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งถือว่าเยอะมากเลยนะครับ กับ หัวข้อการเรียนรู้ที่จะให้ท่านได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง พี ดี พี เอ รับรองเลยครับว่าท่านเรียนรู้ในหลักสูตรเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยท่านจะเข้าใจ พี ดี พี เอ อย่างลึกซึ้งเลยนะครับ เริ่มต้นเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของความจำเป็นที่มันจะต้องมีกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล หรือต่อไปก็จะเรียกว่ากฎหมาย พี ดี พี เอ นั่นเองนะฮะ เราจะมาเรียนรู้กันต่อถึงขอบเขตของการบังคับใช้กฎหมาย พี ดี พี เอ ข้อยกเว้นของการบังคับใช้กฎหมาย พี ดี พี เอ คือมันก็มีบางองค์กรมีบางหน่วยงานบางลักษณะงานนะครับ ที่ เข้าข่ายไม่ต้องปฏิบัติตามกฎหมาย พี ดี พี เอ นะครับ เนื่องจากมันมีกฎหมายโดยเฉพาะ มันมีเรื่องกระบวนการขั้นตอนอะไรต่างๆในทางยุติธรรมอยู่แล้วนะครับ หรือมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์สาธารณะ หรือมันเป็นเรื่องประโยชน์ส่วนตัวนะครับ เป็นกิจกรรมภายในครอบครัวอย่างเงี้ย ก็จะเป็นเรื่องที่ยกเว้นกันนะครับ เรื่องที่สี่ก็จะมาเรียนรู้ว่า เราจะทำอย่างไรกับข้อมูลส่วนบุคคลที่เราจัดเก็บและรวบรวมไว้ ก่อนที่ กฎหมายจะบังคับใช้ คือกฎหมายบังคับใช้โดยเลื่อนไปอีกปีหนึ่งนะครับ เป็นวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยสิบห้า เชื่อว่าทุกท่านจะรู้อยู่แล้วนะครับ เราจะมาคุยกันว่าข้อมูลส่วนบุคคลคืออะไร แล้วก็มีข้อมูลส่วนบุคคลอยู่สองแบบ คือ General Personal Data หรือข้อมูลส่วนบุคคลทั่วไปกับ Sensitive Personal Data หรือว่าข้อมูลส่วนบุคคลอ่อนไหวนะครับ ซึ่งมันมีความแตกต่างกันนะครับ และแน่นอนครับ กฎหมายกำหนดให้เราปฏิบัติกับข้อมูลสองแบบที่แตกต่างกัน เราจะมาเจาะลึกในรายละเอียดกันใน Chapter ที่หกนะครับ Chapter ที่เจ็ดเนี่ย เราจะคุยกันถึงเรื่องของ มาตรา ยี่สิบสาม ซึ่งกำหนดให้ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล ทำการแจ้งข้อมูล ให้กับ เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลทราบเมื่อจะมีการเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคล ไม่ว่าจะในขณะหรือว่าก่อนที่จะดำเนินการเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ เราจะมาเจาะลึกกันนะครับถึงเรื่องของหลักการดำเนินการเกี่ยวกับข้อมูลส่วนบุคคลเพื่อให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ มันมีหลายเรื่องที่ท่านจะต้องทำความเข้าใจ เช่น เรื่องฐานการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคล นะครับ ในกรณีที่เป็น general data แล้วก็กรณีที่เป็น sensitive data นะครับ Chapter ที่เก้า เราจะคุยกันถึงเรื่องของฐานการประมวลผลส่วนบุคคลที่องค์กรต้องใช้ประจำนะครับ ว่ามีฐานอะไรกันบ้างนะครับ แล้วจะมีเทคนิควิธีการวิเคราะห์ฐานการประมวลผลอย่างไร เราจะมาคุยกันต่อถึงบุคคลสามฝ่ายหลักที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลส่วนบุคคลของท่านนะครับ ซึ่งก็มีเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล มีผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ แล้วก็มีผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคล ใน Chapter ที่ สิบเอ็ด เราก็จะมารู้จากบุคคลคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ควรจะต้องมี ควรจะต้องตั้งแม้ว่ากฎหมายอาจจะไม่ได้กำหนดให้ตั้งก็ตามนะครับ ท่านควรจะต้องตั้งเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลครับ หรือว่า ดี พี โอ ย่อมาจากคำว่า Data Protection Officer ซึ่งมีบทบาทหน้าที่ตามกฎหมาย แล้วก็จะให้ดูด้วยครับว่า มันมีตัวอย่างของคำสั่งแต่งตั้งอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งไอ้คำสั่งแต่งตั้งเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยจะมีอยู่ใน Drive นะครับที่ ดาวน์โหลด ไปใช้ได้ คือท่านสามารถที่จะดาวน์โหลดจาก Google Drive ที่อาจารย์อัปโหลดขึ้นไว้ให้เนี่ยท่านเอาไปใช้ได้เลยนะครับ เป็น ตัวอย่างของคำสั่งแต่งตั้งเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ จริงๆแล้วก็จะบอกว่ามีแบบฟอร์มอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ให้ไว้ใน Drive อย่างที่บอกไปครับคุ้มค่าแน่นอน เพราะนอกจากท่านจะได้เรียนรู้ในหัวข้อต่างๆ แล้วเนี่ยท่านยังมีแบบฟอร์ม เพื่อเป็นตัวอย่างเอาไปปรับใช้ที่หลากหลายมากเลยนะครับ Chapter ที่ สิบสอง เราจะมาเรียนรู้กันถึงเรื่องของการเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลจากแหล่งอื่น ที่ไม่ใช่เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลโดยตรง นะครับ ตามด้วยการเรียนรู้ในมาตราที่ ยี่สิบเจ็ด ซึ่งก็จะพูดถึงเรื่องของการใช้หรือการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล ในมาตราก่อนหน้าเนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องของการเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคล ต่อมาเราก็จะมาคุยกันเรื่องของการใช้การเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล การเก็บรวบรวมการใช้การเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยมันหมายถึงการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งเราจะต้องอ้างอิงฐานการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคล เจ็ด ฐานนะครับ ถ้าเป็น Sensitive Data ก็จะใช้ ห้า เพื่อนะครับ ซึ่งจะได้มาเรียนรู้รายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะเรียนรู้เรื่องของการส่งและโอนข้อมูลส่วนบุคคลไปยังต่างประเทศนะครับ บทลงโทษ กรณีที่มีการละเมิด กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลไม่ว่าจะเป็น ทางแพ่งทางอาญาแล้วก็โทษปรับตามปกครองนะครับ เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของความยากครับในการที่จัดการข้อมูลส่วนบุคคล คราวนี้ขออนุญาตแนะนำสักนิดหนึ่งนะครับ หลายๆท่านก็ ก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะถามในคลาสเรียน นะครับ หลายท่านก็ จะไม่ได้มีโอกาสที่จะ มาเรียนนะครับ มาเรียนในคลาสแบบนี้นะครับ เราก็มีช่องทางอยู่อันหนึ่งนะครับ เรียกว่า Practical พี ดี พี เอ ซึ่งเป็นกลุ่ม ไลน์ นะครับ ปัจจุบันเนี่ย เดิมเราทำกลุ่ม ไลน์ ไว้นะครับ เราทำกลุ่ม ไลน์ ไว้ เป็นกลุ่ม ไลน์ Practical พี ดี พี เอ เนี่ยไว้นะครับ ก็มีคน มีหลาย ๆ ท่านที่สนใจนะครับ มามาจอยอยู่ในกลุ่มนะครับ ซึ่งเราจะมีการ แชร์ information มีการถามตอบอะไรต่างๆกันเนี่ยนะครับ เพิ่งตั้งกลุ่ม ไลน์ มาเนี่ยเมื่อไม่นานนะครับ หลังจากที่ ที่เราทำการ train ไปเนี่ยนะครับ ก็มี request มาว่าเออตั้งกลุ่ม ไลน์ เอามาเอามาแชร์ประสบการณ์มาแชร์กันสักหน่อยนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ มีคนเข้าอยู่ประมาณสักเกือบเกือบห้าร้อยคนที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยซึ่งก็ไม่เยอะนะฮะ แต่ปรากฏว่า ไม่มั่นใจจริง ๆ ว่า ไม่มั่นใจจริงๆว่ามันเกิด มันเป็นมันเป็นข้อจำกัด ในเรื่องของ ตัวกลุ่ม ไลน์ ที่มันจะมี member ได้ไม่เกิน ห้าร้อย หรือเปล่านะครับ เพราะว่า ประมาณสัก สิบ ยี่สิบ ท่านที่จะ add เข้า Practical พี ดี พี เอ เนี่ยนะครับ มัน add ไม่ได้นะครับ ก็แจ้งแบบ ไลน์ ส่วนตัวมาหรือว่า บางท่านก็จะส่งอีเมลมาสอบถามว่าทำไมมันเข้าไม่ได้นะครับ เข้าใจว่าไม่มั่นใจนะฮะ ถ้าผิดต้องขออภัยนะครับ มันเป็นเพราะ capacity ของของกลุ่ม ไลน์ หรือไม่นะครับ ที่มันจะบอก member ว่ามันจะได้ไม่เกินเท่านี้นะครับ ตอนนี้ สี่ร้อยเก้าสิบหก ไลน์ นะครับ แต่ก็ขออนุญาตแนะนำนะครับ แนะนำ ไลน์ Open Chat นะครับ Open Chat ก็ตามตาม เอ่อ คิว อาร์ Code ด้านซ้ายมือนะฮะ ถ้าท่านสนใจที่จะไป ไปแลกเปลี่ยน นะครับ ข้อมูลข่าวสารอะไรต่างๆกัน นะครับ หรือว่า เวลาที่อาจารย์มี พอดแคสต์ใดๆที่จะเผยแพร่ทาง YouTube เนี่ยนะฮะ ซึ่งก็พอเผยแพร่ทาง YouTube เสร็จแล้วเนี่ย ก็จะ copy link เนี่ยนะครับ จากทาง YouTube เนี่ย เอามามาไว้ใน Open Chat ให้นะครับ แล้วก็เอามาไว้ใน Practical พี ดี พี เอ ให้ คือ Practical พี ดี พี เอ เนี่ย จะมีอยู่สอง Channel นะครับ ก็คือเป็น ไลน์ กลุ่มนะครับ ซึ่งยังไม่ได้ยุบ ไม่ได้เลิกไปไหน แต่ว่า capacity มันจะมันจะไม่รองรับ มันไม่เหมือนกับ Open Chat Open Chat เนี่ยมันจะมันจะเยอะมากกว่านะครับ ตอนนี้ก็มีสมาชิกใหม่หลายๆท่านนะครับ ที่เข้ามาทางเข้ามาทาง Practical พี ดี พี เอ ณ เมื่อเช้าเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ซึ่งก็คงจะมีทยอยทยอยเข้ามา เพราะไม่สามารถที่จะเข้ามาทาง Practical พี ดี พี เอ ได้ ถามว่า อันเนี้ย มีแชร์ข้อมูลไหมมีแชร์ แชร์ข้อมูลที่เป็นพวกแบบฟอร์มอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็บรรดาคำถามอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ที่ที่มี leave ไว้ในกลุ่มนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย อาจารย์ก็จะพิมพ์ตอบ ถ้าสามารถพิมพ์ตอบสั้นๆได้ นะครับ แต่ส่วนมากแล้วเนี่ยจะใช้วิธีการอัดเสียงตอบ นะครับ ที่ว่าอัดเสียงตอบเนี่ยเพราะว่า หนึ่งคือไม่ไม่ถนัดในเรื่องการพิมพ์สักเท่าไหร่นะครับ มันมีปัญหาส่วนตัวของอาจารย์ชัชวาลเองเนี่ยที่ไม่ถนัดกับเรื่องการพิมพ์สักเท่าไหร่ คือไม่ได้เป็นคนที่แบบพิมพ์สัมผัสนะฮะ ดังนั้นจะพิมพ์เนี่ยมันจะค่อนข้างช้านะครับ แล้ว ถ้าต้องการแบบอรรถรสในการในการฟังเนี่ยนะครับ อรรถรสในการ ในการฟังคำตอบนะ มันมันต้องแบบเป็นเสียงแบบนี้นะครับ มันถึงจะโอเคมากกว่านะครับ ก็เลยจะใช้วิธีการหลักๆเลย ในบรรดาคำถามที่ท่านมีเนี่ยนะครับ ก็จะใช้วิธีการอัดเป็นเป็นเอ่อ เป็นเสียงนะครับ เป็นพอดแคสต์เนี่ยนะครับ แล้วก็เผยแพร่ แต่ไม่ได้เผยแพร่ทางช่องทางพอดแคสต์โดยปกติ จะเผยแพร่ทาง YouTube ไปเลย เพราะมันกว้างกว่านะครับ ตอนนี้ มีวิดีโอนะครับ เรียกเป็นวิดีโอก็แล้วกันเนาะ เรียกเป็นวิดีโอที่เผยแพร่อยู่ทาง YouTube แบบเนี้ย แบบยกตัวอย่างเช่นทำอย่างไรกับกรณีที่พนักงานไปสมัครงาน นะครับ แล้วแบบองค์กรอื่นที่พนักงานไปสมัครงานเนี่ยเขาสอบถามข้อมูลมากับเรานะครับ ซึ่งเป็นเรื่องคลาสสิกมากนะครับ ก็จะมีเรื่องแบบนี้อยู่ประมาณสักหกสิบเรื่องละณณวันนี้นะแล้วก็รอที่จะตัดต่ออยู่อีกหลายเรื่องเลยทีเดียวแล้วถามว่าส่วนใหญ่นะมันเกิดเรื่องราวต่างๆมันเกิดจากไหนมันเกิดจากการที่ได้รับคำถามมานะครับหรือแม้แต่ในงานที่ปรึกษาเองเนี่ยนะครับหรือแม้แต่ เราคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ที่ มันน่าจะมันน่าจะต้องรู้อะนะครับอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆยุ่มๆยิ้มๆเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องรู้นะครับยกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่นนะ ที่บริษัทเราอ่ะ มีมีรปภนั่งอยู่ตรงหน้า นะครับมีรปภที่เราจ้างบริษัทภายนอกเนี่ยเป็นบริษัทเอาท์ซอร์สเป็นบริษัทรปภนั่งอยู่ข้างหน้า ก่อนทางเข้าที่อาจจะเป็นประตูโรงงานหรือก่อนทางเข้าออฟฟิศในส่วนของที่พนักงานของเราทำงานอยู่เนี่ยนะครับพอเปิดประตูเข้ามาปุ๊บเจอรปภก่อนจะไปติดต่อใครก็แลกบัตรอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ บริษัทรปภเนี่ย จะต้องเกี่ยวข้องกับข้อมูลส่วนบุคคลของ ของบุคคลภายนอกแน่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ่อ visitor นะครับ visitor เนี่ยอาจจะเป็นตัวลูกค้าก็ได้ อาจจะเป็นตัวผู้สมัครงานก็ได้หรือแม้แต่พนักงานของเราบางคนที่ลืมบัตร นะครับลืมบัตรพนักงานนะครับแล้วก็ต้องมาแลกบัตรอะไรต่างๆเพื่อที่เข้ามาสู่การทำงานได้นะครับ เชื่อไหมครับว่า บริษัทรปภหลายๆแห่งเนี่ย นะครับจำนวนมากเลยนะ คือยังไม่ aware เรื่องนี้เลย มันจะเกิดผลอะไรขึ้นครับสมมุติว่าเจ้าหน้าที่รปภรปภนะ ที่ป้อมยามของบริษัทเรานะ แลกบัตรของผู้สมัครงานเข้ามาปุ๊บ มันเกิดอะไรขึ้นแล้วครับตามกฎหมาย มันเกิดการเก็บรวบรวมข้อมูลขึ้นตามกฎหมาย นะครับ กฎหมายบอกว่าการเก็บรวบรวมเนี่ย ต้องเก็บรวบรวมข้อมูลเท่าที่จำเป็น อ่ะคำถามก็คือสมมุติว่าแลกบัตรประชาชนนะครับ ไอ้ข้อมูลที่อยู่บนบนบัตรประชาชนน่ะบนบัตรประชาชนของของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลก็คือ visitor ที่มาติดต่อ visitor เนี่ยที่เข้ามาติดต่อเนี่ย ก็เป็นเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลถูกต้องไหมครับในในทางกฎหมายนะ พอแลกบัตรไว้บัตรประชาชนบางรุ่นเนี่ยเช่นบัตรประชาชนใน generation ที่เจ็ดเนี่ยนะครับ มันจะมีมันจะมีศาสนาที่นับถือระบุไว้ในนั้นด้วย ถามว่าการเก็บข้อมูลบัตรประชาชนน่ะนะครับที่มันเป็นศาสนาที่นับถือมีความจำเป็นไหมมันไม่จำเป็นนะมันไม่จำเป็น เราต้องการ identify ตัวตนของเขาจริงๆก็คือผ่านการแลกบัตรซึ่งเป็นวิธีปฏิบัติที่เราทำทำกันมาเนี่ยนะครับ แต่มันมีผลทางกฎหมายถ้ากฎหมายนี้บังคับแล้วนะ นะครับมันมีผลทางกฎหมายก็คือว่า ถ้าสมมติว่า ท่านไม่แจ้งให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลทราบเนี่ยในฐานะที่เป็นผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลเดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งถ้านนปรับล้านหนึ่งนะถ้ามีเรื่องร้องเรียน อุ้ย ก็ทำไมอ่ะเราก็ต้องแลกบัตรรปภรปภก็ต้องแลกบัตรผู้ติดต่อเข้ามาเพื่อที่จะมาติดต่อกับธุระปะปังนะครับมาติดต่อกับบุคลากรในองค์กรของเราอ่ะก็กฎหมายกำหนดไง ก็กฎหมายกำหนดบอกว่า เราจะต้องแจ้ง ให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลทราบเรื่องต่างๆ นะครับตามมาตรายี่สิบสามมันก็จะบอกให้แจ้งอยู่หกสิ่งหกเรื่อง นะครับ พอเราไม่แจ้งไม่ใช่ตัวเราไม่แจ้งนะไม่ใช่ตัวบริษัทไม่แจ้งแต่รปภเนี่ยไม่แจ้ง อ่ะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็รบกวนปิดเสียงสักนิดนึงนะครับ อ่ะ ตัวรปภเนี่ยไม่แจ้ง นะครับแล้วรปภต้องรับผิดไหมผิดแน่ๆนะฮะรปภเนี่ยถือว่าที่ที่บริษัทเราว่าจ้างนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีเคสหนึ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวฟังต่อนะฮะรปภที่บริษัทของเราว่าจ้างเนี่ยเป็นผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคล นะครับ แล้วก็ไม่แจ้งให้ ให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลทราบเนี่ยก็มีโทษนะ ก็มีโทษเช่นเดียวกันนะในฐานะที่เป็นผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลไม่แจ้งนี่มีโทษปรับสามล้านนะ นะครับแต่ถามว่ารปภอ่ะบริษัทรปภจะมีสักกี่บริษัทที่สนใจเรื่องแบบนี้ เอาล่ะไปดูประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ในเรื่องที่ว่าด้วยการละเมิด ถ้าการละเมิดในทางการจ้างนะครับคือ หรือเราอ่ะเป็นผู้ว่าจ้างนะครับเราเป็นผู้ว่าจ้าง บริษัทรปภเป็นผู้รับจ้างนะครับ ถ้าเราไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่า เราเนี่ยใช้ความระมัดระวังเพียงพอแล้วไม่ได้เกิดจากการจงใจหรือประมาทเลินเล่อของเราเองเนี่ยนะครับในฐานะที่เราเป็นบริษัทเนี่ยเรียกว่าเป็นผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยนะครับ เราก็เราก็ไม่ต้องรับผิดถ้าเราพิสูจน์ได้ว่าเราไม่จงใจเราไม่ประมาทเลินเล่อนะครับเราได้ทำมาตรการควบคุมอย่างเพียงพอแล้วตามที่กฎหมายกำหนดนะครับแต่คิดว่าถ้ามันมีการละเมิด มันมีการเรียกว่าข้อมูลมันรั่วไหลออกไปแบบนี้ก็แล้วกันนะ ข้อมูลมันรั่วไหลออกไปหรือตัวเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลน่ะเขารู้กฎหมาย พี ดี พี เอ เลยเขาเขารู้ดีเลยแล้วเขาโวยวายนะครับพอเขาโวยวายกลับมาเนี่ย ท่านคิดว่า พอเขาไปแจ้งเรื่องร้องเรียนที่หน่วยงานราชการมันชื่อว่าสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ท่านคิดว่าเขาจะไล่เบี้ยเราเป็นอีก เป็นมาร่วมรับผิดกับกรณีนี้ไหม นะครับอาจารย์คิดว่าเขาไล่นะเอา ยกเคสที่แบบ มันแบบ extreme ขึ้นไปสักหน่อยก็แล้วกันนะครับ เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเขาฟ้องร้อง เพราะปรากฏว่าข้อมูลเขารั่วไหลไปจริงๆเขาฟ้องร้อง ถามว่าเขาจะเรียกให้บริษัทของเราซึ่งเราว่าจ้างรปภเป็นคนทำนะเป็นคนจัดการกับข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะนะครับ ร่วมรับผิดในทางละเมิดด้วยไหม เป็นจำเลยที่สองจำเลยที่หนึ่งคือบริษัทรปภใช่ไหมคำตอบคือชัวร์ ถ้าอาจารย์เป็นทนายความนะครับที่อาจารย์จะไปรับคดีเพื่อฟ้องร้องให้กับลูกความของตัวเองเนี่ยนะครับแน่นอนอาจารย์ก็จะบอกนี่เลยบริษัทร่วมเป็นจำเลยที่สองไปเลยกันแล้วกันไม่รู้แหละฟ้องเผื่อไว้ก่อนกันแล้วกันงานเข้าแล้วคราวนี้งานเข้าบริษัทแล้วนะครับทั้งๆที่บริษัทรปภควรจะต้องรับผิดด้วยแต่เราถูกฟ้องให้ร่วมรับผิดด้วยมันก็แง่อยู่แล้วนะครับก็เป็นหน้าที่ที่จะต้องไปพิสูจน์เองอะเราต้องไปพิสูจน์ว่าเราได้ใช้ความระมัดระวังเพียงพอหรือไม่เราปฏิบัติตามกฎหมายหรือไม่กลับมาที่ตรงนี้ กลับมาที่เรื่องนี้นะ ท่านลองคิดดูนะ กฎหมายกำหนดให้ เราในฐานะที่เป็นผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล นะครับต้องทำเอกสารอันหนึ่งต้องทำข้อตกลงอันหนึ่งกับบริษัทรปภนะครับเราเรียกว่า Data Processing Agreement เรียกย่อๆว่า ดี พี เอ Agreement คือข้อตกลงเรียกว่าเป็นสัญญาก็ได้นะครับ Data Processing คือข้อตกลงในการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคล นะครับ บริษัทรปภต้องปฏิบัติตามข้อตกลงอันแบบนี้ทุกประการเลยนะครับเดี๋ยวจะมีคำแนะนำให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่เราไม่ทำเพราะเราไม่ไม่สนใจเรา ignore นะครับเราไม่สนใจกฎหมายบังคับใช้แล้วนะสมมติอ่ะสมมติเป็นเป็นเคสเลยก็แล้วกันวันนี้เป็นวันที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยสิบห้าสมมตินะครับกฎหมายเนี่ยมันเลื่อนบังคับใช้ออกไปเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ สมมติวันนี้เป็นวันที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นครับมันเกิดความผิดเต็มเปามันติดผิดเต็มประตู นะครับมันมันไม่สามารถที่จะแบบ ไปอุทธรณ์ได้เลยอ่ะเพราะว่ากฎหมายบอกแล้วว่าคุณต้องมีมันก็มันก็ต้องทำอ่ะนะครับเนี่ยเป็นเรื่องที่ เราบางทีมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราเราอาจจะไม่ไม่ได้ไปสนใจมันมากนะครับมันไม่ใช่การขายมันไม่ใช่การตลาดมันไม่ใช่หาเงินเข้าบริษัทใช่ไหมวะ แต่ว่า กฎหมายเมื่อมันออกมาแล้วเนี่ย มันมีผลประโยชน์ต่อสาธารณชนก็แปลว่าเราเองเนี่ยเราก็ต้อง เรียนรู้กับมันแล้วก็ระมัดระวังปฏิบัติตามกฎหมายให้มันครบถ้วนถูกต้องนั่นเองนะครับ อ่ะก็แนะนำกันแล้วกันนะครับ